สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบธันวาครับผม มื้อนี้สิมาถามปู่นะครับสิมีเด็ดๆตัวใดนะครับผมไปฟังจากทางช่องเสี่ยเอกพารวยเลยครับผม
ไปจองไว้เลยโน่นพักคือเลย
แต่ว่ามันหลาย
ต้นเดียวกับพ่อกิน แต่ว่า ตรงร่างเดียวก็ได้ตรงนั้นว่าขม
ไปฟันไว้ให้ดอกปู่มันโป่งยอด
ลูกก็ย้านมันบ่
แต่ว่ากระแทกคือเก่า หัวหมูพ่อก็ได้รับแบบแล้วลูกว่า ได้รับแล้วเออลูกร้านน้ำถวายนะลูกเนาะอาหารการกิน เป็นช่อจุเป็นชกเล็ก คือแถบปวดแถบปวดติดมันจักหน่อยได้ว่า ตุ้ยข้ามเขา ตุ้ยแก้วขมขม เขาทา น้ำไร่เหนื่อยว่ากันคือละคนว่า แต่นี่อีพอว่าน้ำไร่เหนื่อย เสือร้องไห้ว่ากัน
จ้า
ติดมันพร้อมรัก
จ้า
ปิ้งกรอบกรอบทอดกรอบกรอบนะวะ
จ้า
เอ้ยใช่แก้วขมขมเอ้ย เอาจักบกกันนะ อืมแค่พักอีหลีนะ อืม แกงพักขี้เหล็กกับแค่พักแค่ หัวหมูกับแค่พักแถว มามองหน้าอีกนะ มองหน้าทำไม ไม่ปัญหาอะไร
หัวหมูมีปัญหาติปู่
ทำไมถึงมีปัญหากับพ่อบอกแล้วอย่าอย่ามองหน้าพ่อ เวลาพ่อจะฉันมา คักแน่เนาะ โอ้ยพ่อฉันจะกินนั่นแหละคงจักเรื่องดับ ได้รับแล้วเรียบร้อยก็ลูกเด้อ ห้องข้าวปลาอาหารของหวานของข้าวได้กินเขา เสร็จสิ้นสมบูรณ์วันนี้วันที่เช้า เมื่อนี้วันที่เช้าเมื่อมือเมื่อเป็น เช้าก็คือดีที่อืม บ่แม่นเช้าฟ้าเช้าไฟเทเราเรื่องนี้วันที่ยี่สิบ เขาเรียกว่าวันที่เช้า ภาษาอีสาน วันที่เช้าภาษาไทยวันที่ยี่สิบอืม มืออื่นไปเป็นวันที่เช้าเอ็ดอืม มืออื่นไปเป็นเช้าสอง เช้าสามเช้าสี่เช้าห้ากะติดง่ายนะลูกเนาะ เช้าหกว่าติดเช้าเจ็ด อืมเช้าเจ็ด อืมเช้าเจ็ดอืม อยากมีปัญหาอยู่เรื่องเช้าเจ็ด วันที่เช้าเจ็ดคือมีปัญหากับวันที่สามสิบให้ถามเลยเถอะเป็นยังคือเถียงกัน เช้าเจ็ดเถียงกับสามสิบอืม เถียงให้หนังพอว่าเจ้าของเกิดรุ่ง อืม เกิดไม่ไงรุ่งเขาอายุหลายก็จะขอ สามสิบนะจะขอเขาใจเท่าเก๋ เสียงคือนาที่รีที่รีคนนี้ อืม โตเท่าสิ เท่าเก๋ เสียงคือนาที่รีที่รี บ่ได้บ่ได้เขาคือออกก่อนว่าทางว่า ออกก่อนว่าได้ ถามที่ว่านะ จะของดีที่เก๋ถือว่าออกก่อนถามที่ไปจังไรต้องรอคิวตัวว่าทางว่า อืม ไม่ทางเป็นห้ากระดอกกระเด ห้าเท่าแปดเขายังบ่ว่าอีหยัง แม่งบ่
จ้า
เออเขายังอารุมอารวยให้แต่ว่าเท่าเก๊กนี่พ่อว่าแพ้แว่รู้ไหม อยากพ่อว่าอยากแพ้แว่ มาทางเป็นแท้ บ้านน้องเขาได้หรือ ปีนเกลียวทันได้เท่าเก๊ก อยากปีนเกลียวถามถีบไร ถามถีบกับว่าน้องคือกัน ไม่ได้ กูต้องออกก่อนว่าทางถามถีบว่า กูอายุหลายกว่านะอายุหลายกว่านะ เธอเพิ่งจะชาวเก็บเองอย่ามาเบ่งกล้ามนะว่าสั่นว่า อย่ามาใช้อำนาจกับ คุณไงเล่าว่าสั่นว่าเถียงกันโอ้ แม่แต่เล็กก็เถียงกันออก เป็นอย่างคนมาถือว่าเถียงกันไม่หรอ อ๋อตื่นขึ้นมาค่ะเถียงหน้าเถียงหลัง อันนี้ก็อยากออกก่อนอันนี้ก็อยากออกก่อนจังสิแม่
บ่ครับพ่อ
แปลกเนาะข้าวเก๊กอยากออกก่อนถามสิ แต่ถามสิว่าน้องกูสิออกก่อนข้าวเก๊กว่าสั่ง เถียงกันยุห่างหลังยาวพอที่ให้ทะลุ แต่ว่าสำหรับมือนี่เถียงกันร่มโตว่าร่ม ข้าวเก๊กกับถามสิ ว่าร่มกันไหมอีนั่งหลัก ผู้ใดสิไปตัดสินได้วะ
เอาใส่กันรถปู
อ๋อ น่า ว่าไรว่าไรว่าร่มโตกันเลย เถียงกันอยู่หันหลังอ้าวปล่อยให้เขาเถียงกันซะก่อน เถียงให้มันรู้จักรู้แพ้รู้ชนะไหมวะ ผู้ใดสิแพ้ผู้ใดสิชนะ ให้ปู่ตาตัดสินว่าท่าน no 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 ยังไม่ตัดสิน ที่ข้านเว้า ต้องเว้าเนี่ยต้องเถียงกันว่าอยากเว้าเนาะ อืม บาดนี้ทำรับวันที่หก มกราคม คล้ายงานวันเกิดของอีนั่งดาว เพิ่นจะได้ลงมาจุติองค์ อนันตนาคราชสุโกธนาคราชอัญเชิญ อัญเชิญเพิ่นแล้วลูกเด้ออัญเชิญ องค์เพิ่นได้ลูก บาดนี้องค์เพิ่นสิได้มาคล้องร่าง พร้อมกับพระสังฆจารย์ ในวันที่หกมกราคมพศสองห้าหกห้า จำไว้นะวันที่หก มกราคมสองห้าหกห้า เป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคลแล้วลูกเด้ออืมพอเป็นแบบไปได้เฮ็ดได้ ได้ลูกเป็นมือวันราชคู่ก่อน องค์อินเทวดา ป้าลูกเพิ่นลิขิตแล้วแล้วลูกเด้อ ลิขิตแล้วให้ลูกหลานได้ร่วมสร้าง แล้วก็พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนอืม บาทนี่พวงมาลัยจากพวงมาทาน อืมพญานาคเขียนด้านละหาสิบเมตรไหมวะ ห้าสิบเมตรห้าสิบจะได้ใช้กี่พวงพ่ออืมพวงมาลัยได้ใช้จากพวงให้พอเล่นง่ายเหมือนกัน องค์ปู่อนันตนาคราชโอ้ยาก องค์ปู่สุโกธนาคราชกันง่าย ถามว่าทอกันเน่าความเน่าทอกันได้ แต่ว่าพวงมาลัยไปใช้หลายไปยังกองกอง
จ้า
ไปจัดเตรียมไว้เด้อ
จ้าปู่
ถึงวันนั้นให้ลูกร้านอธิษฐานจิตแล้วลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีได้ห่วงถางห่วงแต่งอธิษฐานเพิ่นรู้ว่าดิ หอยแต่หัวสุดท้าย ตั้งแต่หัวจบท้าย คำว่าหัวไม่จักหัว
เจ็ดจ้ะ
ไม่เจ็ดหัว หัวน่ะคือหยังคือเขียนเขียนคือหยังเขียนก็คือหัวมาละอืม มา มาไม่หัวหรอกนี่ เขียนพระอาจารย์นะ หอยจากเขียนเพิ่นแล้วลูกเด้อ
จ้า
หอยไปหอดหางไหมหอดหาง
จ้า
หอยเป็นหอดหาง พอใช้เฟื่องมาไล่จากอ่านมาค่ะโอ้ใช่หลาย อืมหมื่นเท่าไหร่เนาะ หมื่นเท่าไหร่เนาะเป็นหมื่นคุณได้ เอาดินท้องมาเขียนไว้พอกับสิลืมคือกันเพราะว่ามันใช่หลายร่วมกันทั้งนี้กัน ทั้งชายกับใช่หลายทั้งขวามันต้องร่วมให้ลูกหลานลูกหลานจังสิหูจักไหมวะ จังสิได้ร่วมกันจังทางนั้นถือพ่อพ่อ หนึ่งหมื่น ห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง แปดสิบเก้าพวง ลงถ่ายเนาะ ด้วยแปดสิบเก้า ถือว่าพอเบิ่งดี แปดสิบเก้าพวงว่าว่าเอาละ
อืม
ว่าเอาละ เปลี่ยนไหม
อ๋อ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อย่าลงเลยปู่
เขียนเราก็ตามว่าให้เอาเอาไหม หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าคือเก่าค่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้ย
เขียนแล้วเขียนอีก
ยจักมาอีหยังหรอก
ปูหลอดนกเกี้ยวขาแล้วเนาะ
ถ้าแล้วเกิดใหม่ไง ลูกหลานบ่มีแนวคือ ชอบได้ปากพอ เอาเลยให้เขียนมาเลยคือคือเพราะว่าเขียนมาที่เรียกเขียนว่า เขียนมาอีกทีว่าท่านว่า ว่าอีพอจักว่าอีหยังมาว่าท่าน เขียนแล้วเขียนผิดแล้วเขียนมาก็ถูกต้องนะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง แปดสิบเก้าพวง หูจักพวงว่า แปดสิบเก้าพวงหูจัก
พ่วงค่ะ
ร่องทายว่าแปดสิบเก้าพวง เข้าใจว่า
เข้าใจจ้ะปู่
นั่งหลักแปดสิบเก้าพวง มันจังถือครบหนึ่งหมื่น ห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าพวงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลงนะ เป็นชีวิตว่องคล่อง ไทยวันที่หกว่าหรือว่า ไทยวันที่หก นั่นแหละทำบุญไงเขาเอ่นว่า ทำบุญไง ลูกค้าเทวดาองค์เทพไทยเทว่าเพิ่นถือมาร่วมมาประทานพรให้ลูกหลานในวันที่หกแล้วลูกเด้อ นั่นแหละ ด้วยบุญบารมีเคยสร้างมาคุณได้ปฏิเสธเมื่อนาทีแล้ว ประทานพร ประทานพรให้ลูกหลาน ที่ได้ร่วมสร้าง ร่วมทางบุญมาน้ำกัน คุดนามบอกอทาพญานาคทุกหมู่เรามาหมดนะลูกนะ ยักเหยียกกินคือเย็นเด้อ ใช้ดีๆใช้ผ่าทะลงให้มันดีๆผู้ใดนุ่งถิ่นระว่างมันกิน มาขักมาไง พยายามใช้ผ้าฉลง มัดเอวดีๆนะ ระวังมันนะระวัง มันอีหยังที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นใจย่านเรา มันว่าเป็นตาย่านหรอกแต่ว่าทาเต็มมันเป็นตาย่าน มันทาพอบอก no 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 ไม่ใช่ มันผู้อื่นสิโอเค ผู้อื่นมาว่าเฮ็ดเป็นตะขี้เดียด มาไม่พอกันแล้วกันอีนางนางไง มาเต้นเป็นตะขี้เดียด กูจู่กลางกลาง ระวังให้ดีนะ ถือว่าพอว่าบอกนะอีนางนางว่าคือกัน
เจ็บ
ห้ามให้ละ
เจ็บที่ดิน
ห้ามให้ละ ร้ายคือร้ายพวกที่ได้มารวมมากเนาะ ท้ายบุญ องค์ปู่อนันตนาคราชโกธนาคราช พญานาคทุกหมู่เรา มารวม ให้อวยพรลูกทุกคน ไม่ใช้บุญของเพิ่นแล้วลูกแล้วด้วยบุญบารมีองค์ปู่ที่พระขาวองค์ปู่ไง เพิ่นได้ให้ลูกร้านรวมเพศรวมชาติ ประทานพร
ชุดสีใดล่ะคะปู่
ชุดสีไหน แดงตึงคืนไหมเอาแดงตึงคืนไหมพ่อชอบสีแดงพ่ออยากได้ชุดสีแดงแดงไหมให้จังไหนสีแดงวะพ่อไทยอยู่หันว่าแดงหรือบ่มันว่าแดงค่ะก็มักแต่สีแดงมันก็ค่อยแรงนิดสิถ้าไม่สีแดงมันไม่แรงฤทธิ์นะอืมใส่สีแดงแรงฤทธิ์ถูกต้องไหมโอ้ยแดงป่านนั่นก็ว่าว่าแดงไปพ่อว่าเรานั่งว่าแดงค่ะมันนั่งแดงทำทำมันตั้งแดงแป๊ดแป๊ดอืม
เนี่ย
แป๊ดแป๊ดแดงแป๊ดแป๊ดนี่ว่ามันเข้ามาด่าได้ชุดแดงมันแรงฤทธิ์เนาะอืม
แปดแปดติปู่
อ้าวมันก็แดงแป๊ดแป๊ดกันตัวชุดสีแดงเนาะที่ให้เขียวแป๊ดแป๊ดมันเป็นไปไม่ได้มันต้องแดงแป๊ดแป๊ดแป๊ดมันมันเข้ามาด่านะใจคือสีแดงแรงฤทธิ์ได้อืมเพราะฉะนั้นเพราะแป๊ดแป๊ดอีหลีแม่สีแดงมันก็ต้องแป๊ดแป๊ดทันตัวแม่เหรอ
ครับ
ต้องแปด
อืมถูกต้องแล้วใช่คือสีแดงอีแม่ก็ก่อนไปจัดสรรหาชุดแดงมาให้พอ
จ้า จ้าปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
โอเคไหม
จ้า
รับค่ะ
รับทราบจ้ะปู
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนจ้า
โอเคได้เลยมาไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะว่ามาที่เหตุจังไหน
นี่จ้าปูของแม่วราพร
ของนางวราพรโอ้ยอีพอที่ได้โชคว่าพ่อวังดีๆแล้วว่าค่ะว่าได้ขี่มาไรข้างแรงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมีให้แก้ตัวแม่มีให้แก้ตัวนะลูกนะอืมถามว่าพอเบาดีๆดูว่าที่สามสิบได้บ่อืมได้ถือหลายหลายแล้วอืมคือเพราะอันไหนอันนึงก็เอาหลังแล้วไปท่าเรือท่าย่างนะลูกได้จักรานของรานก็เอาซะอืมแล้วไปเอาหลายก็นะมันถือว่าได้เหมือนกัน
ค่ะ
เอาร้านสองร้านกับพ่อได้ใช้ได้ถอยก็เอาแล้วนะลูกเนาะ
ค่ะ
พอเบิ่งแล้วพ่อได้อยู่หรอกแต่บ่ได้หลายดิได้แค่ร้านสองร้านนึงเอาเท่านั้นแล้วลูกแล้วได้ไปเอาเกินตัวอีหลีกี่พอว่าฉันว่าได้ขี่ทางมาไม่ไม่ไม่หัดทางไม่หัดมานะ
ใช่ไปถึงบ่ปู
ค่ายใครถือว่าว่าฉันว่าถือค่ายใครว่าถือแล้วว่าชงเยอะกว่างเยอะไก่เนาะ ใช้ค่ายจักบาท อืม อีนั่งหลายอยากถามพอนะลูกเนาะเรื่องค่าคู่ค่าค่ายมันแพงขึ้นหมดว่าหันบ่แพงปานเก่าเว้ย ค่าค่ายบ่แพงปานเก่าแล้วลูกเนาะ
จ้า
ใช้จักเก้าสิบห้าบาท อืม ใช้จักเก้าสิบห้าแล้วอีกแล้ว อืม ใช้หาทิพเก่ามันบ่ถือ
จ้า
ใช้เก้าสิบห้ามันจังถือ
อืมจ้า
โอเคเนาะ
จ้าโอเคจ้าปู่
โอเคพ่อบอกแล้วนะจำไว้ให้ดีนะเก้าสิบห้าบาท
จ้า
ค่าอีนั่งหลา แต่นั่งพอบีอยู่หรอกหูจักก็วัดแทงก็ได้ แต่จำเอาเด้อ ดวงดีได้ดวงร้ายเสียนะ อืม บางทีพ่อบอกก็ยังไม่เอาเลย บางคนนะ บุญวาสนาไม่ถึงลูก ได้อยู่ดอกลูกได้อยู่แล้วแล้ว ถือว่าค่าค่ายใครถูกต้องเก้าสิบห้าแล้วลูกแล้ว
ครับ
ใช่เก้าสิบห้าอืม มันจังถือถูกต้อง
จ้า
อืมขั้นจังทันว่าถูก ใช่ว่าถูก
ปู่โทรมาแล้วจ้า
แม่กำลังไปวัด
อะไรมีเสียงมาแล้วเหรออืม
คิดถึงปู่
เออคิดถึงเหมือนกันคุณน่ะอ้ายพอกับคิดพอเท่ากันว่าถึงนั่งเครื่องบินไปหาอยู่ได้เมื่อคืน
สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่มามันบ่ต้องมาดอก
เออจองคิวไม่ทันจองคิวไม่ทัน
น้องมัน ช้า อ๋อจองคิวไม่ทัน
เออจองคิวไม่ทันบัตรมันหมด ว่าว่าได้ไป ก็เลยไม่ได้ไปงาน เอออีนางกองกอยเอาคายไข่ให้แล้วเก้าสิบห้าบาทถูกต้องนะ ถูกต้องนะ
อ๋ออ๋อสาธุ
ใส่คายให้แล้วเก้าสิบห้าบาท
ไปกัน
อืม
สาธุค่ะ
ค่าถูกต้องแล้วค่ะ บ้าทันนะ เอาคักแม่ง เออมาได้ยินเสียงอีพอนอนกับว่ารับกินข้าวกับว่าแฉบได้อีพอว่าทันว่า ได้หาตัวอะไรพอจะอยากได้เสียงโกนคือไรกระไร บ้องดีไรโกนว่าทันทนันบ้านทนันเมือง บ่เบิ่งบ่ได้พอมาคือหอดว่าทัน อยากเบิ่งอีพอคือเก่านั่นล่ะถือว่าถือกะเฮ็ดบุญน้ำคือเก่าอีพอเอ้ยว่าทันว่า คุกน้ำว่าก็ท้าราอีพอไฟถังอีนังกะเฮ็ดคือเก่านั่นล่ะว่าทันว่า ด้วยใจเป็นกุศลนะลูกเนาะ ได้หรือแบบลูกได้หรือแบบเออเอา ว่าน่าเกิดรอจังเรากะหอดได้ ให้ให้เช่าเก็บเสียงกับถามถิวทักก่อน ไอ้ชาวเกตกับไอ้สามสิบยังไม่ลงตัวกันเลย พ่อจะตัดสินวันไหนให้มันเถียงกันไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออก สนุกดีวะ ไปเด็กเถียงกันเลย ทิ้งดีทิ้งเด่นกันเลยนะ พอเท่าเป็นว่าถึงใจ เราจะสิตีสิขากันเราจะสิแข้งคิ้วกัน เช้าเก็บกับสามสิบแล้วแต่ ก็แล้วแต่ยังไม่ตัดสิน ไม่ถึงตัด กินน้ำมะพร้าวยังดีกว่าเลย ฮะ ไม่หนังดื่มเราด้วยคือเช่นแบบ
<laughs> ก็ปัจจัยปัจจัยเอฟ
คือ เอ
ซี ส่งเฮ็ดบุญ
อมาลูกมามา
เอาให้ปู่มาให้
เออ
ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นส่งมาร่วมครับ
เอทีร่วมบุญมานะพ่อนะผ่านทางช่องยิ้มแล้วรวยนะพ่อนะ
ครับ
ว่าฉันว่าอืมเอา
ครับ
พ่อรับแล้วแล้วลูกเด้อเบิกบุญบารมีองค์ปู่ที่พระขาวของปู่ตา
ครับผม
ปู่พุ่มผู้บนคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นทักษิพยานว่าลูกร้านได้มาห่วมมาถางมาแปลงน้ำกัน ให้ลูกร้านจะเริ่มจะเริ่มเริ่มเริ่มให้เงินไหลมาให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าผู้ใดว่าท่านมีก็ให้มันมีเด้อให้มันมีทางออกให้มันมีทางเข่าแล้วลูกเด้อเงินเต็มกระเป๋า รังมาก ไหลมากเท่มากแตกชวดชวดอืมคือจังปูรังแตกแตกชวดชวด บ้าลูกเด้อ
สาธุ
อะ ได้รู้ดอก อืมเออเออเออถือว่าถือแหวนมาแล้วว่ะ แหวนแห้งหนาไหมอืมคือเฮ็ดทั้งไรกินมั่ง หกหลานเนาะ หกหลานเนาะ หกหลานเนาะอีมั่งกองกอง
ไม่ฉีกเสือเลย
ไม่คือหกหลาน ระวังอยู่นี่หลักกันยังว่าอย่างนั้น โอ้วางมันนักทุบน้ำห้องว่า อ้าวอีพ่อก็เว้าไปทั่วที่มาว่าที่กินก็ว่ากินดีๆแล้วอีพ่อก็ได้เว้าหน้าเว้าหลังอยู่หันหาว่านักทุบน้ำห้องมาสั่น อืมไอ้น้ำบักข้าวคักคัก โอ้หกมา โอ้ยหกอีหลี หกอีหลี หกมันอยู่ข้างหน้าบ่พอคือหกข้างหลัง บ้านเมืองไรสิเฮ็ดหกข้างหลังเขาก็เฮ็ดหกข้างหน้ากันตัวแม่นว่าโอ้ยว่ารู้อย่างนั้นลูกว่า หกข้างหน้านะ ว่าไม่กินอยู่ข้างหน้าถือไปเฮียอยู่ข้างหลังนะ ถือไปปีนข้างหกโอ้ยหกมันก็หายหลังตายทั้งตัว มันต้องหกข้างหน้าเข้าใจวะ อืม เพราะฉะนั้น โปรดวิจารณญาณในการรับชมด่วนโปรดวิจารณญาณในการตัดสินใจด่วน ก่อนจะตกก่อนจะเรียกถือ เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เสี่ยงเป็นได้เสี่ยงตายเสี่ยงมีเงินได้เสี่ยงไม่มีเงินเสี่ยงลูกเสี่ยงเมีย <laughs> มาหลายเสี่ยงเนาะอีพอว่าท่านเสี่ยงหอด ลอตเตอรี่ผู้คนหาว่าเห็นเขาบัง จ้ากูเอาไว้ขายหวานชื่อร้ายแล้วร้องชนจะของว่าหวานว่าท่าน เสี่ยงผดเสี่ยงเกิน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แต่ว่าเสี่ยงกับหลงหลักพอว่าท่าน อ่ะเมื่อแม่ถามไปบาน หมดแล้วเนาะเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะ ถ้าเต็มแล้วก็พอแค่นี้นะสำหรับวันที่ยี่สิบ คักในนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่นะเอาหน้าใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้เต็มใหม่ นี่แหละพ่อทำให้คนมีความคิดมีปัญญา ให้เกิดขึ้นง่ายถ้าไม่เรียนหนังสือมันก็ไม่ได้นะลูก
ครับ
เออพอพ่อเรียนหนังสือคุณ ผู้เฒ่าก็เรียนได้ เด็กน้อยก็เรียนได้ส่วนมากแต่มีแต่ผู้เฒ่าๆนั่นแหละว่าว่ารู้เรื่อง เที่ยวหมากลูกกับมีเลยเดี๋ยวนี้น้ำหมากโยดแท้ โยดแท้กระดาษนั่นน่ะ ชูตรงนี้แดงแดงว่าจ้ะ บาดใช้ใจว่าน้ำหมากที่ไหนอ๋อ ฝอนไปตัวน้ำหมากโยดใช่ ปูหายแล้วเรื่อง แดงคือคือกูว่าตัวนี้ล่ะ ชุดตีว่าเบิ่งไปว่าแม่มันน้ำหมากเจ้าว่าทำตั้งทันต่อผู้เฒ่านักเรียนเฒ่าถอนยากหนักเลย พ่อกระเทินกระถอนหนัก หัวเล็กเล็กแดงไข่แดง เออถอนแต่เขาจำเขาตื่น แต่ว่าช่วงหัวเฒ่าๆนี่ว่าตื่นดิ ถอนแล้วกระหลวงหลงลืมลืม แม่นว่าเหอถือว่า นอกการบ้านกันรู้ว่าเท่าจักเถื่อ นักเรียนเฒ่าว่าเป็นพาเนาะมืออื้นเตรียมตัวถอนอีก เตรียมปากกาดินสอไว้แล้ว
จ้าปู่
สมมติหนังสือน่ะเอาตึ๊บไงไง ถ้าตึ๊บมามันเหมือนจะไปหายืมกันเขียนเราก็รู้เอาไปเขียนไว้น่ะให้เป็นตึ๊บไว้เลยวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดเขียนไว้ เต็มทุกหน้าเพราะว่าพอกำลังสอนนักเรียนให้รู้จักการเรียนการสอนให้รู้จักตัวเลย มาขับมาไงเนาะพอว่ากัน เต็มข้อมือว่ากันเต็มหน้ากระดาษ นั่นแหละนักเรียนทุกคนต้องขยันเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ
เออเวลาสอบมันค่อยจะผ่าน วันที่สามสิบนะครูจะตรวจนะอืมมา อ่ะ ให้ไม่ทงไม่รางไม่ทงไม่หวานให้เจ้าดิ่งไม่แห้งแล้วลูกแล้วให้เงินไหลน่องให้ช่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกเกิดทุกคนลำลำเรื่อยๆลูกเอาเรื่องดิ่งไม่แห้ง
สาธุสาธุปู่ ครับผมเนาะตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
สอบตกก้อนหมู่
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ